ที่เหลือค้างไว้นะคะมาเป็นอาหาร ชนิดใหม่ได้นะคะ ค่ะนะคะในส่วนผสมที่เราทำนะคะในส่วนที่เป็นแกงนะคะก็จะมี เนื้ออกไก่นะคะ200 กรัมนะคะ มีน้ำพริกแกงเขียวหวานนะคะ50 กรัมนะคะ ลูกผักชียี่หร่านะคะลูกผักชีนะคะเศษ1/2ช้อนชาแล้วก็ยี่หร่านะคะเศษ1/4ช้อนชานะคะสองอย่างนี้นะคะต้องนำไปคั่วแล้วก็ป่นนะคะเสร็จแล้วนะคะก็จะมีหัวกะทินะคะประมาณเศษ3/4ถึง1ถ้วยนะคะอันนี้ก็ท่านผู้ชมก็ลองกะดูนะคะถ้าเราเคี่ยวแล้วนะคะหัวกะทิแห้งนะคะเกินไปเราก็อาจจะเติมได้อีกนิดหนึ่งนะคะก็คงจะไม่เกิน1ถ้วยนะคะก็จะมีส่วนของถั่วฝักยาวนะคะซึ่งเป็นผักที่ใช้ใส่นะคะประมาณ50 กรัมนะคะแล้วก็จะมียอดมะพร้าวอ่อนนะคะอีก50 กรัมนะคะสองอย่างนี้นะคะเรานำมันมาหั่นเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าเล็กๆนะคะแล้วก็นำไปลวกให้สุกนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะส่วนที่จะต้องมาตกแต่งนะคะก็จะมีพริกชี้ฟ้าแดงนะคะใบโหระพานะคะช่วยเพิ่มกลิ่นหอมของแกงของเรานะคะมีใบมะกรูดอีกอย่างหนึ่งนะคะใช้พริกชี้ฟ้าแดงสัก1เม็ดนะคะใบโหระพาประมาณสัก
1 ถึง 2 กิ่งค่ะ
1-2 กิ่งนะคะแล้วก็ใบมะกรูดนะคะหั่นฝอยนะคะประมาณสัก2ใบค่ะ
ค่ะ
ส่วนที่ใช้ปรุงรสนะคะจะมีน้ำตาลปี๊บนะคะหรือว่าจะใช้น้ำตาลทรายก็ได้นะคะประมาณ1ช้อนชานะคะน้ำปลานะคะ1ช้อนโต๊ะนะคะส่วนไข่นะคะกับปริมาณของไส้ที่เราทำวันนี้นะคะจะใช้ประมาณ 4-5 ฟองนะคะใส่ไข่ไก่ฟองขนาดกลางถ้าท่านผู้ชมมีไข่เป็ดก็ใช้ได้นะคะก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะขั้นตอนการทำนะคะเราก็จะนำ
ค่ะ ค่ะ
เนื้อไก่นะคะมาหั่นนะคะแล้วก็ผักนะคะที่เราใส่นะคะมาหั่นให้เป็นชิ้นสี่เหลี่ยมลูกเต๋านะคะเสร็จแล้วนะคะเราก็จะเอากะทินะคะใส่ลงไปในกระทะนะคะ
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ผัดนะคะแล้วก็นำ
ผัดเครื่องกรองให้เครื่องแกงค่ะ
เครื่องแกงไปผัดให้เข้ากันค่ะ
ให้หอมค่ะ
ในเครื่องแกงนะคะเคล็ดลับความอร่อยนะคะเราต้องมาเติมลูกผักชียี่หร่านะคะถ้าเราซื้อมาจากที่ร้าน
ค่ะ ตลาดนะคะ
ที่ตลาดนะคะเราไม่ได้โขลกเองนะคะถึงแม้ว่าเราโขลกเองนะคะเราก็ใส่เครื่องเทศนะคะคือลูกผักชีกับยี่หร่านะคะซึ่ง ลูกผักชีนะคะจะใส่มากกว่ายี่หร่าประมาณ1เท่านะคะเสร็จแล้วนะคะเราก็นำน้ำพริกแกงเขียวหวานที่เรามีอยู่นะคะมาเติมเครื่องเทศสักนิดนึงนะคะคือลูกผักชียี่หร่านี่นะคะคลุกให้เข้ากันนะคะเราก็นำไปใส่ในกะทิที่เราใส่ในกระทะแล้วนะคะ
ค่ะ
เสร็จแล้วนะคะเราก็ผัดนะคะพอกะทิเริ่มส่งกลิ่นหอมนะคะ เราก็จะใส่ไข่
เนื้อไก่ค่ะ
เนื้อไก่ลงไปนะคะผัดให้เนื้อไก่สุกนะคะแล้วก็เคี่ยวไปนะคะ จนมันงวดใช่ไหมคะกะทิเริ่มงวดนะคะเริ่มแห้งแล้วนะคะก็จะใส่ผักที่เราลวกไว้แล้วนะคะอาจจะเป็นหน่อไม้ก็ได้นะคะถ้าท่านผู้ชมชอบทานรับประทานหน่อไม้สดนะคะหรือว่าหน่อไม้ดองก็ได้เหมือนกันหน่อไม้ที่เป็นหน่อไม้ลวกแล้วเอาไปดองเก็บไว้นะคะ
เริ่มค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็จะมีส่วนของมะเขืออะไรนะคะมะเขือพวงนะคะถ้าชอบทานนะคะก็ใส่ได้นะคะ แต่วันนี้เราใช้ถั่วฝักยาวแล้วก็มียอดมะพร้าวนะคะเราใส่ได้นะคะทุกผักเลยค่ะที่ท่านผู้ชมชอบนะคะหรือจะเป็นมะเขือเปราะที่เรารับประทานกับ
ค่ะ
แกงกับน้ำพริกอะไรอย่างนี้นะคะก็ได้นะคะที่ใส่แกงเขียวหวานทั่วๆไปนะคะเพียงแต่ว่าเราก็ต้องมาหั่นนะคะให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะแล้วก็นำไปลวกให้สุกนะคะการลวกผักนี่นะคะเราก็จะต้องตั้งน้ำให้เดือดนะคะปิดฝานะคะพอน้ำเดือดแล้วนะคะเราก็ใส่ผักลงไปนะคะในน้ำนี่เราอาจจะเติมเกลือแล้วก็น้ำมันพืชไปนิดนึงนะคะเพื่อให้ผักที่เราลวกเนี่ยมีสีเขียวสวยนะคะ
ค่ะ
ลวกแป๊บเดียวนะคะผักก็สุกค่ะเสร็จแล้วก็นำมาแช่ใน
น้ำเย็นนะคะ
น้ำเย็นนะคะเสร็จแล้วนะคะผักที่เราได้นี่ก็จะมีสีเขียวสวยนะคะแล้วก็การลวกผักในน้ำเดือดๆนี่นะคะคุณค่าทางอาหารก็จะสูญเสียน้อยค่ะ
น้อยหน่อยค่ะ
ถ้าเราใส่ไปพร้อมกันกับน้ำไม่เดือดอะไรอย่างนี้นะคะสีก็จะไม่สวยนะคะแล้วก็วิตามินก็จะละลายมากับในน้ำที่เราใช้ลวกนะคะเพราะฉะนั้นการที่ลวกผักเราก็ต้องกะดูว่าผักเราเนี่ยถ้ามีน้อยนะคะอย่าใส่น้ำเยอะนะคะเปลืองทั้งแก๊สแล้วก็วิตามินก็ละลายไปกับน้ำมากมายเลยนะคะเราก็ใช้น้ำน้อยๆนะคะแล้วก็ลวกพอที่เหมาะกับผักที่เรามีอยู่นะคะเสร็จแล้วนะคะเราก็จะใส่ผักเรียบร้อยแล้วในแกงของเรานะคะเราก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลาแล้วก็น้ำตาลนะคะปรุงรสนะคะเราก็ชิมดูนะคะที่เราชอบค่ะ
ค่ะ ค่ะ ชอบรสไหนนะคะ
ของแกงเขียวหวานนี่ก็ไม่มีรสชาติที่จะปรุงยากนะคะก็เพียงแต่มีรสเค็มนำใช่ไหมคะมีหวานนะคะตามแล้วก็
ค่ะ หวานตามเพราะมันมีหวานกะทิอยู่แล้วนะคะ
มีความเผ็ดมีความหอมของเครื่องเทศที่เราใช้ใส่นะคะเสร็จแล้วนะคะเราก็จะใส่ พริกชี้ฟ้าแดงที่เราหั่นเอาไว้นะคะแล้วก็ใบโหระพานะคะแค่นี้ค่ะไส้ของเรานะคะก็เรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้การกรอกไข่นะคะก็ไม่ยากใช่ไหมคะกรอกให้ดูอีกทีก็แล้วกันครับกำลังติดใจนะคะว่าเป็นยังไงนะคะเราผัดไส้มาเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะเดี๋ยวเราก็จะเอาไข่มากรอกนะคะถ้าเราทำเป็นคำเล็กๆนะคะสำหรับเป็นแต่ละที่นะคะสำหรับให้รับประทานหนึ่งคนเราก็ใช้ไข่หนึ่งฟองก็ได้นะคะเป็นคนละหนึ่งฟองแล้วก็มีไส้นะคะก็นำไปจัดอาจจะทำเป็นอาหารจานเดียวก็ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะนะคะเราก็จะเอาข้าวสวยมานะคะใส่ในพิมพ์ที่สวยๆนะคะกดให้สวยเลยนะคะเสร็จแล้วก็ห่อแกงเขียวหวานห่อไข่ของเรานะคะไปวางใกล้ๆกันนะคะอาจจะจัดผักสดสักนิดนึงพวกมะเขือแตงกวานะคะจะได้มีสารอาหารพวกผักทานด้วยนะคะไว้ในจานแล้วก็มีใบผักกาดหอมนะคะสวยๆนะคะจัดใส่นะคะเสร็จแล้วก็เอาไข่นะคะไปวางบนใบผักกาดหอมก็ได้ใช่ไหมคะก็จะเสิร์ฟเป็นอาหารจานเดียวนะคะอาจจะมีน้ำซุปเพิ่มอีกสักหนึ่งอย่างนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มื้อนี้นะคะก็เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะได้รับประทานอาหารเพราะบางคนอาจจะเบื่ออาหารที่จะต้องกินยุ่งยากนะคะมื้อกลางวันอาจจะเป็นอาหารจานเดียวซึ่งเราก็สามารถที่จะทำได้นะคะหรือว่าอาจจะเอาไปทานร่วมกับอาหารอื่นๆนะคะก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ส่วนของไส้นะคะถ้าท่านผู้ชมชอบเป็นพะแนงก็สามารถที่จะนำมาทำได้นะคะอาจจะเป็นไส้พะแนงนะคะเป็นพะแนงหมูก็ได้นะคะหรือว่าพะแนงไก่ก็ได้หรือถ้าท่านผู้ชมชอบเป็นพวกอาหารทะเลนะคะ ก็ใช้เนื้อสัตว์ที่เป็นอาหารทะเลเนี่ยค่ะอย่างถ้าเป็นปลาหมึกนี่ก็ควรจะลวกซะก่อนที่จะมาใส่นะคะหั่นให้เรียบร้อยแล้วก็ลวกนะคะเพราะว่าปลาหมึกนี่ส่วนใหญ่ก็จะมีกลิ่นคาวนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราซื้อมาโดยเฉพาะถ้าไม่สดเนี่ยค่ะแล้วก็จะมีน้ำเยอะเวลาผัดไปเนี่ยจะเพิ่มน้ำลงไปอีกนะคะอย่างกุ้งปลาหมึกนะคะเราก็นำมาลวกให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ค่อยใส่
ค่ะ
ค่ะนี่นะคะการกรอกไข่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราก็จะตั้งกระทะให้ร้อนนะคะเสร็จแล้วนะคะใส่น้ำมันลงไปนิดนึงนะคะถ้าเป็นกระทะธรรมดานะคะเราก็ใส่น้ำมันลงไปนะคะแล้วก็กลิ้งน้ำมันให้ทั่วกระทะนะคะเสร็จแล้วก็เทน้ำมันส่วนเกินออกนะคะพอให้มีน้ำมันติดที่กระทะบ้างนะคะจะได้ ไข่ไม่ติดกระทะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าน้ำมันมากเกินไปนะคะไข่มันก็จะไหลไปตามน้ำมันนะคะก็จะไม่สวยไม่เป็นแผ่นนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็ใส่ไข่ไปตรงกลางแล้วก็ พอ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะกลิ้งไข่นะคะให้ทั่วนะคะไข่ก็จะติดอยู่ที่กระทะนะคะเป็นแผ่นบางๆค่ะ นะคะพอไข่อยู่ตัวดีแล้วนะคะก็เอาน้ำมันนะคะน้ำมันพืชเนี่ยค่ะหยอดไปข้างๆกระทะนะคะเพื่อที่จะให้ น้ำมันซึมเข้าไปในไข่นะคะ จะได้สุกแล้วก็จะได้ร่อนออกจากกระทะด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็ทำให้สุกนะคะให้ไข่สุกสังเกตได้นะคะข้างหน้าของไข่นะคะ
ค่ะจะสุก
จะแห้งใช่ไหมคะ
แห้งค่ะ
ถ้าท่านผู้ชมอยากจะให้สุกไวๆอาจจะเอาฝามาปิดเอาไว้นะคะไข่ก็จะสุกไวแต่อย่าปิดลืมนะคะเดี๋ยว
ค่ะ
<laughs> ไข่จะดำซะก่อนนะคะเราก็ปิดฝาสักพักหนึ่งนะคะไข่ก็จะสุกนะคะเสร็จแล้วนะคะ
ค่ะ พอสุกก็เติมไส้ได้เลยค่ะ
เราก็ใส่ไส้ลงไป ที่กระทะนะคะที่จะทำให้สวยนะคะเพราะว่าเราต้องคว่ำมาแล้วก็จะเอาพวกพริกนะคะพริกสีแดงเนี่ยค่ะวางไว้ที่ข้างล่างค่ะ
ใส่ข้างล่าง ก้นค่ะ
อาจจะใช้ส้อมหรืออะไรก็ได้นะคะเอาพริกลงไปวางก่อนนะคะเพราะเวลาที่เราคว่ำแล้วผ่ามาเราก็จะเห็นไส้
ค่ะ
ที่มีพริกนะคะมาอยู่ข้างหน้า ค่ะนี่ค่ะเกลี่ยพริกนะคะอยู่ที่ก้นๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เอาไส้ที่เหลือนะคะใส่ลงไป ค่ะ จัดให้ไส้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ อีกนิดนึงก็ได้ค่ะแหมยิ่งทำยิ่งขี้เหนียวนะคะ
กลัวห่อไม่มิดค่ะ <laughs> เดี๋ยวจะไม่เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะค่ะ ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาห่อนะคะ ถ้าห่อในกระทะก็ ทำง่ายดีนะคะหรือว่าถ้าทำเยอะๆนะคะ อาจจะใช้เวลาในการกรอกไข่ใช่ไหมคะเราก็จะ กรอกไข่แล้วก็ตักขึ้นมาวางบนจานก่อนก็ได้ค่ะแล้วก็ให้ คนอื่นช่วยห่อก็ได้นะคะ
ค่ะ
ได้แล้วค่ะรู้สึกว่าอันนี้จะบานไปนิดนึง <laughs> ไม่จัตุรัสเริ่มจะเป็นคางหมูแล้วค่ะสงสัยจะทานไปหลายชิ้นแล้วเริ่มเป็นหมูแล้วนะคะ
ใส่ไส้เยอะ
นะคะเริ่มเป็นสี่เหลี่ยมคางหมู ไปสอนเรื่องสี่เหลี่ยมได้นะคะอีกหนึ่งฟองก็แล้วกันค่ะระหว่างที่มีเวลาเหลืออยู่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ กรอกหลายๆครั้งนะคะท่านผู้ชมที่กรอกไข่ไม่เป็นนะคะวันนี้คงจะได้กรอกไข่เป็นแล้วนะคะนอกจากเอามาห่อเป็นไส้แล้วนะคะเราก็นำมาม้วนก็ได้นะคะแล้วหั่นเป็นเส้นฝอยๆนะคะไปโรยบนข้าวผัดก็ได้นะคะเด็กๆก็จะชอบนะคะหรือว่า
ค่ะ พวกหมี่กะทิหรือว่า
พวกหมี่กะทินะคะก็จะใช้ไข่หั่นฝอยนี่แหละค่ะ ข้าวคลุกกะปิใช่ไหมคะข้าวคลุกน้ำพริกอะไรเงี้ยใช้ได้นะคะ
ค่ะ
ไข่หนึ่งฟองนะคะเราก็จะไม่ตีจนฟูนะคะเราจะคนให้เข้ากันนะคะให้ไข่แดงกับไข่ขาวเข้ากันนะคะวิธีการทำเนี่ยค่ะถ้าเราเลือกไข่สดนะคะไข่ก็จะมีความเหนียวแล้วก็นุ่มดีใช่ไหมคะแล้วก็ไม่ค่อยคาวด้วยถ้าไข่ที่เก่าๆเนี่ยคะเวลาใส่ไปน้ำก็จะเยอะใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
เลือกไข่สดๆสักนิดนึงนะคะช่วงนี้นะคะหลังจากที่เราได้ไข่มาแล้วเราก็ต้องล้างเปลือกไข่ให้สะอาดด้วยนะคะแล้วก็ซับด้วยผ้าแห้งนะคะ
ค่ะ
แล้วก็นำมาใช้ ค่ะนะคะใส่ไข่ลงไปตรงกลางนะคะแล้วก็ค่อยเทนะคะหรือว่าหมุนกระทะนะคะให้ไข่นะคะกลิ้งไปให้ทั่วเลย ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะให้เต็มก้นกระทะแต่ถ้าเป็นกระทะใบใหญ่กว่านี้ก็คงอาจจะต้องใช้ไข่เพิ่มขึ้นนะคะ
ค่ะ
อย่าให้ไข่บางเกินไปนะคะ ค่ะนะคะเสร็จแล้วนะคะหยอดน้ำมันพืชลงไปข้างๆกระทะค่ะ ในส่วนที่เราทำวันนี้นะคะก็จะ กรอกไข่ได้ประมาณ 4-5 ฟองนะคะทำได้ประมาณ
ค่ะ
4-5 ชิ้นนะคะ
โหอันนี้น่าจะไส้เยอะนะคะ
ทีนี้ ค่ะจัดไส้จัดให้เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ ทำให้นูนๆหน่อยก็ได้ค่ะ ค่ะแต่งก่อน แล้วค่อยห่อ เวลาห่อถ้าอยากให้เป็นสี่เหลี่ยมนะคะเวลาพับเราก็ใช้ตะหลิวนะคะกดๆนิดนึงก็ได้ค่ะนะคะช่วยเขาหน่อยหนึ่ง เรียบร้อยนะคะเอาห่อเลยไข่สุกแล้วถ้าห่อช้าเกินไข่ทอดนานเกินก็จะแข็งนะคะห่อยากนะคะ
โอ้ยไป
พอไข่แข็งๆก็จะห่อยากเหมือนกันค่ะ
เริ่มแล้วนะคะ <laughs> แตกค่ะอันนี้
อันนี้เป็นตัวอย่างที่แบบว่า <laughs> เผื่อทำแตกใช่ไหมคะ เป็นตัวอย่างความตื่นเต้นค่ะอ้าวนี่ ไม่เป็นไรแตกก็หลบได้อ่ะนี่ใส่ค่ะ เอ๊ะเปลี่ยนจานยิ่งใหญ่นะคะ <laughs> อุ้ยเสียงดังอีกต่างหาก
เต็มกระทะพอดีค่ะ
ค่ะ เห็นไหมคะเรียบร้อยแล้วนะคะดูสิคะไข่ของเราเต็มเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าทำนะคะในส่วนหนึ่งนี่ยังเหลือกรอกได้อีกอันหนึ่งนะคะเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะนำส่วนของไข่นะคะมาจัดนะคะให้สวยงามนะคะเสิร์ฟอย่างนี้เกินเดี๋ยวจะไม่สวยค่ะ
ค่ะ
เอาจานมาเลยนะคะค่ะเอาผักกาดหอมมาหน่อยค่ะ
หน่อยหนึ่งค่ะ
นะคะผักกาดหอมนี่ก็จะเป็นผักแสนดีเลยนะคะช่วยทำให้อาหารนี่สวยงามแล้วก็ใช้ง่ายนะคะ
สวยงามนะคะ
ดูมีใบใหญ่กว่านี้ไหมคะ ค่ะใช้นี้ก็ได้ค่ะถ้าไม่มีนะคะ นี่ ไหมคะผักแสนดีจริงๆเลยค่ะ เสร็จแล้วดูสิคะอันไหนสวยรู้สึกว่าจะเป็นอันแรกนะคะ เอ๊ะอย่างนี้หมายความว่ายิ่งฝึกยิ่งไม่สวยใช่ไหมคะ อันแรกนี่จะตั้งใจมากเลยใช่ไหมคะหลังจากที่มีประสบการณ์แล้วนะคะเริ่มเบี้ยวบูดค่ะแสดงว่านักเรียนคนนี้ต้องเอาไปตีซะแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราก็จะเอามาใส่ ขอทับตะหลิวคุณนิดนึง วางลงไปเลยนะคะเสร็จเรียบร้อย นี่ค่ะนะคะเราก็จะทำอาหารง่ายๆนะคะที่จะรับประทานกันนะคะอย่างที่บอกไว้นะคะว่าไส้นะคะเราสามารถที่จะทำเก็บไว้ได้นะคะไม่จำเป็นจะต้องมาทำแล้วทานให้หมดนะคะสมมุติว่าอยู่ในบ้านคนอยู่น้อยๆนะคะ 2-3 คนอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
เราก็อาจจะทำเอาไว้นะคะ แล้วก็ที่เหลือก็เก็บไว้ก่อนค่ะแล้วก็นำมาอุ่นนะคะแล้วก็มาห่อไข่ใหม่นะคะเราก็จะได้อาหารที่
ค่ะ
ร้อนๆนะคะอย่าห่อทิ้งเอาไว้นะคะแล้วก็เก็บไว้ทั้งไข่นะคะควรจะแยกไส้ไว้ก่อนแล้วก็เวลาที่จะทานนะคะถึงจะนำมาห่อกับไข่นะคะก็จะได้อาหารที่มีรสชาติดีแล้วก็เป็นอาหารที่ใหม่ๆนะคะถ้าห่อไข่ทิ้งเอาไว้นะคะไข่ก็จะแข็งค่ะก็จะทำให้รับประทานไม่อร่อยเลยนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เรียบร้อยนะคะสำหรับอาหารมื้อนี้นะคะถ้าท่านผู้ชมสนใจนะคะลองทำดูนะคะไม่ยากเลยค่ะนะคะทำง่ายๆนะคะแล้วก็สามารถที่จะ ทำไว้ทานกันในครอบครัวได้นะคะ ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะนะคะวันนี้นะคะ เราทั้งสองคนนะคะก็คงจะต้องลาท่านผู้ชมแล้วนะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะสัปดาห์หน้านะคะเราก็จะกลับมาพบกันใหม่นะคะจนถึงช่วงที่ก่อนจะปิดเทอมก็ยังอีกหลายอาทิตย์นะคะ
ค่ะค่ะ
ท่านผู้ชมที่สนใจรายการนะคะหรือว่าอยากจะแนะนำนะคะอาหารต่างๆเข้ามานะคะก็โทรมาบอกได้นะคะว่าอยากจะทำอะไรบ้างถ้ามีโอกาสนะคะเราก็จะ นำมานำเสนอให้นะคะแต่ว่าบางอย่างที่ท่านผู้ชมแนะนำมาถ้ายังค่อนข้างจะยากหรือว่าเรายังไม่มีเวลาที่จะได้ฝึกหรือได้ทำสัดส่วนที่แน่นอนนี่นะคะเราอาจจะยังไม่ได้นำเสนอให้ในภาคเรียนที่ใกล้ๆนี้นะคะอาจจะต้องรอไปก่อนนะคะเพราะส่วนใหญ่สูตรที่เรานำมานำเสนอนี่นะคะเราจะต้องทดลองทำหาสัดส่วนที่
ค่ะใช่
ใกล้เคียงกับรสชาติกลางๆนี่นะคะให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ไปทำนะคะเพราะหลายๆท่านนะคะที่นำไปทำแล้วนะคะก็จะนำมาบอกว่ารสชาติปรุงง่ายนะคะจะใกล้เคียงกับที่รับประทานอยู่นะคะเรามีการชั่งมีการตวงนะคะไม่ได้ทำแบบกะซีซัวนะคะ
ที่พอดีนะคะ ได้ง่ายค่ะ
<laughs> เราก็ได้ชั่งได้ตวงกันนะคะตลอดนะคะแล้วก็คนชิมนะคะก็มีมากเลยนะคะใครผ่านเข้ามานะคะในขณะที่เราทดลองนะคะเราก็ให้เป็น
ก็ ช่วยชิมเลยหมดเลย
ผู้ช่วยชิมเลยค่ะนะคะ ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะส่งสูตรมาให้เราทดลองได้นะคะหรือว่าเขียนรายการที่ท่านผู้ชมสนใจนะคะอยากจะให้นำมาสาธิตนะคะ บอกมาได้นะคะอาจจะต้องรอนิดนึงถ้าเรายังไม่พร้อมนะคะถ้าพร้อมนะคะจะรีบนำเสนอเลยค่ะนะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะดิฉันกับคุณนงรักต้องลาท่านผู้ชมแล้วนะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ